รย์ มันจะเป็นอันตรายต่อเสื้อผ้าหรือ เมือก หรือเยื่อบางๆนะครับ เช่นตาเราปากเราครับ ต้องระมัดระวังก็คือ ทั้งแอลกอฮอล์และก็คลอรีนนี่นะครับมันอาจจะมีประโยชน์ในการที่จะ ฆ่าเชื้อโรค ด้านหน้าครับด้านนอกด้านหน้า แต่มันจะเป็นต้องถูกใช้ ภายใต้ คำแนะนำที่เหมาะสม ความหมายก็คือว่าถ้าเราจะเอาสเปรย์มาฉีดแอลกอฮอล์หรือคลอรีนมาฉีดที่ ร่างกายเรานี่มันฆ่าโคโรนาไวรัสได้ไหมคำตอบคือ ถ้าไวรัสมันเข้าไปสู่ร่างกายเราแล้วนะครับมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ มันเพียงแค่ว่าช่วยชำระล้าง ทำความสะอาดด้านหน้าด้านผิวหนังของเราเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามัน ไวรัสเข้าไปอยู่ในปอดเราแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคือเรา คือคือเราจะฉีดอะไรมันก็ล้างไม่ได้แล้วนะครับมันก็เพียงแค่ล้างแค่ ผิวหนังได้เท่านั้นเองนะครับ เอาทีนี้ ทีนี้ มีวัคซีนที่ ป้องกันหรือต่อต้านโรคปอดอักเสบมีไหม ก็คือ วัคซีนที่ต่อต้าน วัคซีนที่ต่อต้านโรคปอดอักเสบนี่เรามาใช้ป้องกัน โคโรนาไวรัสได้ไหมก็หมายถึงว่า เ, เวลาคนเป็นโรคปอดอักเสบนี่ นะครับ มันก็จะมีวัคซีน แล้วเอาวัคซีนเนี้ยมาป้องกันโคโรนาไวรัสได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ครับ วัคซีนที่ป้องกันหรือต่อต้าน ปอดอักเสบนี่นะครับเช่น นูโม คอก คัน วัคซีนอันนี้ชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อเฉพาะนะครับอาจจะอ่านผิดก็ได้นะครับแล้วก็ ยา แก้ไข้หวัดใหญ่ เฮโม ฟิลัสเนี่ย ชนิด บี นี่นะครับ หรือฮิปวัคซีนเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ป้องกัน ไวรัสตัวใหม่นะครับ ไวรัสเนี่ย มันเป็นของใหม่ และมันแตกต่างไปมันจำเป็นต้องนะครับมีวัคซีนเป็นของตัวมันเอง นักวิจัยได้พยายามที่จะพัฒนาวัคซีนกับต่อต้านไวรัสโคโรนานะครับองค์การอนามัยโลกนี้ก็สนับสนุนความพยายามนั้นอยู่นะครับ แม้ว่าวัคซีนเหล่านี้ยังไม่มี ประสิทธิผล ที่จะใช้ต่อต้าน ที่จะใช้ ต่อสู้กับไวรัสโคโรนานะครับ นั้น วัคซีนที่เขาใส่เข้าไปใส่เข้าไปต่อต้าน ก็จะเป็นวัคซีนที่ใช้ต่อต้าน การเจ็บป่วยด้านการหายใจครับ ซึ่ง มันถูกแนะนำอย่างสูงนะครับที่ปกป้องสุขภาพของคุณความหมายก็คือว่าตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนอะไรที่จะมาใช้ปกป้องโคโรนาไวรัสได้นะครับ แต่ว่าเราก็ใช้วัคซีนนี่ครับที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ที่เราใช้ป้องกัน การเจ็บป่วยด้านการหายใจก็คือว่าตอนนี้มันมีวัคซีนอะไรมีวัคซีนที่ ที่เรามีอยู่แล้วที่ใช้ เกี่ยวกับโรค ปอดอักเสบ เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจมีมีอยู่แล้วครับเราก็ใช้อันนี้แหละ ในการแก้ปัญหา เวลาคน ติดเชื้อไวรัสโคโรนานี่นะครับ คือใช้ไปก่อน บางคนก็หายบางคนก็ไม่หายไม่หายก็ใช้หลายๆอย่างรวมๆกันไปวัคซีนตัวใหม่ๆที่จะมาจัดการโคโรนาไวรัสยังไม่มีครับเราก็ใช้อะไรที่มันมีมีอยู่แล้วเนี่ย ไปก่อนนะครับ เอาละต่อไปนี้นะครับก็จะมีตัวอื่นๆด้วยครับตัวอื่นก็จะมี เขาบอกเขาถามว่าเขาเขาถามว่า กระเทียมเนี่ย การกินกระเทียมเนี่ยช่วยป้องกันการติดเชื้อกับ การติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ไหม อันนี้กระเทียมมันมีคุณคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับก็คือฆ่าเชื้อนะครับเขาว่ากินกระเทียมเนี่ย มันป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ไหมคำตอบก็คือว่ากระเทียมเนี่ยมันเป็นอาหารที่มี ที่ เป็นอาหารสุขภาพ ที่มันมี ปฏิชีวนะมีคุณมีคุณสมบัติด้านปฏิชีวนะ แต่ไม่มีหลักฐานนะครับปัจจุบันนี้ว่าการกินกระเทียมนี้มันจะทำให้คนเรา ปกป้อง ตัวเองได้จากไวรัสโคโรนาได้นะครับสรุปก็คือว่า แม้กระเทียมเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ เล็กๆแต่ว่ายังไม่มีหลักฐานว่าจะใช้ช่วยป้องกันโคโรนาไวรัสได้นะครับ ต่อไป การทำคำถามก็ถามว่าการทำความสะอาดจมูกด้วย น้ำเกลือ จะช่วย ป้องกันโคโรนาไวรัสได้ไหมนะครับ saline ครับ saline เพราะว่าน้ำเกลือนะ saline น้ำเกลือนะครับ เราล้างจมูกเรา บ่อยๆสม่ำเสมอ ด้วยน้ำเกลือนี้จะป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ไหมคำตอบก็คือไม่ครับยังไม่มีหลักฐานว่าการล้างจมูกบ่อยๆด้วยน้ำเกลือนี้ จะช่วยป้องกันคนจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้นะครับ มีหลักฐาน ที่ว่าการล้างจมูกบ่อยๆนี้ด้วยน้ำเกลือนี่ครับก็จะสามารถช่วย ทำให้คนนี้ฟื้น ได้เร็ว จากการเป็นหวัดธรรมดา อย่างไรก็ตามการทำความสะอาด จมูกบ่อยๆเนี่ยครับก็ไม่ได้ ป้องกัน การติดเชื้อด้าน การหายใจได้นะครับ สรุปแล้วก็คือว่าการที่เขาใช้น้ำเกลือล้างจมูกทำความสะอาดบ่อยๆนี่ก็ไม่ได้ช่วยในการ ป้องกัน โคโรนาไวรัสได้ครับ แต่ว่าก็จะช่วยทำให้คนที่เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเนี่ย หายเร็วขึ้นครับ ต่อไปก็คือข้อเท็จจริงก็มีอยู่ว่า โคโรนาไวรัสเนี่ยสามารถที่จะ แพร่ ใน ที่ ร้อน แล้วก็ที่ที่มีร้อนชื้นได้ไหม คำตอบได้ครับ ไวรัสตัวนี้มันแพร่เชื้อในพื้นที่ที่ร้อนและก็พื้นที่ที่ร้อนชื้นได้นะครับ จากหลักฐานที่ผ่านผ่านมานี่ไวรัสโคโรนาเนี่ยครับสามารถที่แพร่เชื้อได้ทุกที่ครับ รวมทั้งที่ที่ร้อนและก็ร้อนชื้น ไม่ได้ เกี่ยวข้องกับอากาศ ครับ วิธีการ ป้องกันที่นำมาใช้ก็คือว่าถ้าเราอยู่ หรือเราไปเที่ยว ในพื้นที่ที่ มีรายงานว่ามีโควิด สิบเก้า อยู่นะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าเราปกป้องตัวเองนะครับจากโคโรนาไวรัสนี้ด้วยการนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับ กำจัดไวรัสที่อาจจะมีอยู่มือบนมือของคุณแล้วก็หลีกเลี่ยงการติดเชื้อครับ ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยการสัมผัสตาและสัมผัสปากและครับสัมผัสจมูกครับก็คือ คำถามเขาก็คือว่าคำตอบก็มีอยู่ในตัวนะครับก็คือว่า โคโรนาไวรัสเนี่ยมันแพร่เชื้อในพื้นที่ร้อนแล้วก็พื้นที่ร้อนชื้นได้เหมือนกันนะครับวิธีที่เราจะป้องกันตัวเองได้ก็คือว่าหมั่นทำความสะอาดมือ บ่อยๆครับมือเนี่ยเราชอบไปสัมผัสปากสัมผัสจมูกนะครับ นั่นก็พยายามรักษาความสะอาด ก็คือคนเราเนี่ยชอบใช้มือไปสัมผัสตาสัมผัสปากแล้วก็สัมผัสจมูกบ่อยๆนะครับนั้นเราก็ทำความสะอาดมือบ่อยๆนะครับก็ช่วยได้นะครับ ครับวันนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษา ปกปกป้องตัวเองจากไวรัสโคโรนานะครับความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมา บอกเล่าในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ หวังว่า